ทำไอ้นี่ไว้พ่อจ้ะ
อ๋อ อืม
แฟนทำงานประจำ
เออสุดยอดเลยเนาะ <chuckles>
<chuckles> เมื่อก่อนแกปลูกผลไม้จ้ะพวกทุเรียนลิ้นจี่
ทำสวน
เงาะลำไยปลูกทุกอย่าง
อืม แล้วทำไมพี่ถึงมาปลูกผักอีนูนได้อะนะ
แกไปได้พันธุ์มาแค่4ต้นเองจ้ะเอามาปลูกพร้อมกันกับพวกผลไม้
อ๋อพันธุ์มาสิ
พวกทุเรียนเงาะลิ้นจี่ปลูกไอ้ผักอีนูนเนี่ยปลูกแค่4ต้น
อืม
พอมันออกลูกเนี่ยแกก็ไม่รู้จักหรอกแกก็ใส่ถุงให้แม่เอาออกไปขายแกไปถึงแค่หน้าปากซอยเองจ้ะหมดแกก็เลยตกใจว่าเอ๊ะมันคือผักอะไรทำไมมันขายดีจัง
หมด
ก็เลยถามเขาเขาบอกโอ๊ยนี่มันผักหากินยาก ของอร่อย
ครับของอร่อยจริงๆ
แกก็เลยใช่จ้ะแกก็เลยลองเอามาต้มกินเองก็เออมันรสชาติก็ใช้ได้
อืม
แล้วลูกมันออกแบบดกมากแค่4ต้นเองแต่แบบโอ้โฮวันนั้นแกไปขายได้เกือบ2,000น่ะจ้ะแป๊บเดียวเองเลยแกก็ตกใจ
ดุ โอ้โฮจาก จาก4ต้น
ใช่จ้ะ
มาเป็นสวนเป็น2-3ไร่เลยเนี่ย
ใช่จ้ะจาก 4ต้นก็ขยายมาเรื่อยเลย
<chuckles> อืม
ปลูกเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่พอขาย
จนทุกวันนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ของหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ย
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
เนี่ยอ๋อ
ส่วนใหญ่ที่มาก็ มีแต่ข้าราชการเลยมีแต่ครูหมอตำรวจ
<chuckles> ก็
หมอประโคนชัยอะไรก็มาหมดแล้วจ้ะเขามาหมด
เนี่ยเพราะว่าเขาสนใจนี่แหละ
ใช่จ้ะ
มันเป็นผักไอ้เป็นผักสมุนไพรแล้วมั้งอย่างนี้
ใช่จ้ะมันมีสรรพคุณทางยาเยอะใช่จ้ะแก้เบาหวานความดัน
เพราะว่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ อืม
ต้านมะเร็ง
ครับ
ตอนนี้ก็เนี่ยจ้ะที่เขาคลุมไอ้ห่อสีดำๆไว้อะจ้ะไอ้ ด็อกเตอร์แล้วก็คณะนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีของโคราชอะจ้ะเขามาวิจัยไว้ทำวิจัยไว้จ้ะ เขามาเก็บ
อ๋อ
ตัวอย่างเก็บข้อมูลเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นพืชที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วก็เป็นพืชที่หายากจ้ะ เขากำลังวิจัยว่าทำไมมันเป็นต้นตัวเมียไม่มีตัวผู้แต่ทำไมมันออกลูกได้
อื
เขาสงสัยก็เลยมีวิจัยทำขอทุนจากรัฐบาลแล้วก็มาทำวิจัย
ม บังเอิญว่าเราก็มีสวนด้วยแล้วก็พอดีเลย
ใช่จ้ะใช่จ้ะเขาก็เลยติดต่อมาขออนุญาต
อืม
เอาทุนจากรัฐบาลมาใช้ก็เลยอนุญาตไปเขาก็มาถ่ายงานที่นี่แหละจ้ะ
ครับ เขาก็ถ่ายไปแล้วก็ได้ออกสื่อไปด้วยดัง
ก็มาเก็บ ใช่จ้ะเขาก็เก็บข้อมูลเก็บตัวอย่างไว้เรื่อย
อืมสุดยอดจริงๆเลย
ๆใช่จ้ะ
จาก <chuckles> จาก4ต้นมาเป็นสวน
<chuckles> จากที่แกก็ไม่รู้จักเลยแต่ว่าคือต้นอะไรผักอะไรปลูก
จากสวน <chuckles> จากสวนก็เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ
ใช่จ้ะมันออกแบบโอ้โฮออกแบบเยอะมากเลยจ้ะพันธุ์เนี้ย
ผมหาจนปลูกจนหาจนหามีหา search ดูในเฟซบุ๊กอะไรเต็มนู่นไปดู
ลูกดกมาก <chuckles> จ้ะ ถ้าพูดถึงผักอีนูนผักสาบเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะนู่นเลยจ้ะแถวสุรินทร์ใช่จ้ะเพราะต้นกำเนิดเขาอยู่แถวนั้นเพราะว่าพันธุ์ที่แกได้มาแกก็ไปได้มาจากศรีสะเกษ
<chuckles> สุรินทร์
ใกล้ๆกับสุรินทร์นั่นแหละจ้ะแกไปงานแต่งเพื่อนแล้วแกได้พันธุ์มา
อืม ขนาดแกยังไม่รู้เลยว่าเป็นผักอะไรยังแกได้เอามาให้ดู4ต้น
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ ตอนแรกก็ว่าไม่เอาแหละแต่ก็กลัวเสียน้ำใจแกเลยรับมาก็เอามาปลูกแอบๆไว้แต่มันออกลูกแบบโอ้โฮออกแบบ
<chuckles>
แกก็เก็บไปขายทั้งไม่รู้จักนั่นแหละ
อืม
แต่ขายดีมากจ้ะออกไปแป๊บเดียวหมด
สุดยอดเลย
แล้วมันก็แตกเครือออกแบบนี้แหละจ้ะแล้วมันก็ออกลูกแบบเต็มไปหมด เก็บจาก2,000วันนั้นก็ วันละ3,000 4,000 เก็บมาจนทุกวันเนี้ยเนี่ยถ้าขายปกติอะค่ะอย่างต่ำๆก็วันละ3-4,000เฉพาะลูกมันอะจ้ะ
วันละ วันละ4,000
ใช่จ้ะ4,000ก็จะไม่อยู่ <chuckles> เพราะว่ามันดกมากจ้ะเก็บเยอะมาก
ไอ้ตอนนี้ก็ณตอนนี้ก็
อันนี้เก็บหมดแล้วจ้ะใช่จ้ะเก็บส่งทุกวัน
เก็บหมดแล้ว มันก็ออกทุกปีตลอดทั้งปี
ออกทั้งปีจ้ะเนี่ยตอนนี้ก็มีดอกมีอะไรติดเต็มเลยใช่จ้ะดอกเต็มทั้งสวนเลยล่ะจ้ะ
อืมอ๋อนี่ๆดอก อืมสุดยอดเลยนี่ก็ออกเรื่อยๆเลยนะ
ดูได้ใช่จ้ะออกเรื่อยๆ
ถ้าเรากินลูกมันไม่พอก็เก็บ
เป็นรุ่น มียอดใช่จ้ะ
ยอด โอ้นี่ดอกก็เริ่มออกเลยนะ
ขายได้ทุกส่วนจ้ะใช่จ้ะมีแต่ดอก
ดอกเต็มเลย
ดอกเต็ม
อ๋ออีกจะ2-3เดือนผมจะมาอีกที <chuckles>
ไม่ถึงสองเดือนก็เนี่ยมันก็จะเต็มแล้วจ้ะ
อืม
อาทิตย์กว่าๆนี่ก็คือลูก
ลูกใหญ่แล้วน่ะ
ออกเต็มแล้วจ้ะใช่จ้ะ เขาถึง สรรพคุณของสายพันธุ์นี้ก็คือ ปลูกง่ายโตไวลูกดกแล้วออกผลตลอดทั้งปีปลูกครั้งเดียวเก็บผลผลิตได้ตลอดชีวิต
อืม คุณ อานั่นโอ๊ยอันนี้
ใช่จ้ะ
concept เขา <chuckles>
ใช่จ้ะคอนเซ็ปต์เขาเลย <chuckles> ลูกดกมาก
โอเคครับไปผมขอไปดูพันธุ์
จ้ะไปดูต้นพันธุ์ได้
ผมจะเอาสัก
เนี่ยที่เขามาตั้งแต่วันอมรินทร์ทีวีมาก็เนี่ยหมดตรงนี้หมดเลยจ้ะ
เอาเข้าไป
เขามาเอาใช่จ้ะเขาตามมาใช่จ้ะ
ไปขาย อืม
หมด
ทั้งเก็บทั้งลูก
ใช่จ้ะทั้งลูกด้วยยอดด้วยต้นพันธุ์ด้วยต้นพันธุ์ก็พันกว่าต้นอะจ้ะเหลือแค่นี้แหละ
มาพัน ยอดด้วยกิ่งพันธุ์ พันกว่าต้นโอ
ประมาณ 400ต้น
้พันกว่าต้นก็ต้นละ100
ร้อยร้อย
หมื่น <chuckles> เล่นหมื่นเห็นๆว้า
<chuckles>